ชายวัย สามสิบห้า ปี ชื่อเกียรติ ฟื้นขึ้นมาในโรงเรียนร้างแห่งหนึ่ง ที่ปิดตายทุกทางออก เขาอยู่ในชุดทำงานเปื้อนฝุ่น รู้เพียงว่าถูกใครบางคนจับมาขังไว้ รอบตัวมีเพียงความเงียบ เสียงลมหวีดหวิว และกระดานดำเก่าๆที่เขียนว่า อยู่ให้ได้ถ้าอยากรอด ความสับสนเริ่มกลายเป็นความสิ้นหวัง
เกตเดินสำรวจโรงเรียน เจอโต๊ะเรียนเก่าๆ เต็มไปด้วยรอยขีดเขียน คำว่าช่วยด้วย และฉันหิว ถูกขูดไว้บนโต๊ะไม้ผุ ทุกห้องเรียนเหมือนกับเคยมีคนติดอยู่มาก่อน แต่ไม่มีร่องรอยของผู้คนแล้ว ความว่างเปล่าและบรรยากาศร้อนกดทับจิตใจ เขาเริ่มสงสัยว่า โรงเรียนนี้เป็นเพียงสถานที่จริง หรือเป็นบทเรียนที่มีไว้ลงโทษเขา
ในห้องสมุดร้าง เขาเจอสมุดเก่าเล่มหนึ่ง ข้างในบันทึกเรื่องราวเด็กนักเรียนที่ถูกรังแก ถูกทอดทิ้ง และไร้ที่พึ่ง ทุกบรรทัดชวนให้เกียรติหวนคิดถึงวัยเด็กของตัวเอง เด็กชายยากจนที่ถูกเพื่อนล้อ ถูกครูเมิน และต้องดิ้นรนด้วยแรงกำลังเพียงลำพัง เขาตระหนักว่า โรงเรียนนี้อาจไม่ใช่คุกธรรมดา แต่คือเงาสะท้อนของอดีตที่ตามมาหลอกหลอน
วันเวลาผ่านไปโดยไม่มีอาหารและน้ำเพียงพอ เกียรติเริ่มอ่อนแรง นอนกอดตัวเองในห้องเรียนมืดๆ เสียงเด็กหัวเราะในความมืดดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครล้อมรอบเขา แต่เมื่อหันไปก็พบเพียงเก้าอี้ว่างเปล่า ความโดดเดี่ยวกัดกินใจ จนเขาอยากจะร้องไห้ออกมาเหมือนเด็กเล็ก ๆ อีกครั้ง
เกียรติเจอประตูเหล็กที่ค่อยๆ เปิดออกทีละน้อย แต่เมื่อเดินไปถึง กลับพบว่าอีกฝั่งไม่ใช่โลกภายนอก แต่เป็นสนามเด็กเล่นเก่าๆ ที่เขาเคยยืนร้องไห้ตอนเด็ก ไม่มีใครมาช่วย ไม่มีใครสนใจ เขาทรุดลงกับพื้น รับรู้ว่าโรงเรียนนี้คือ คุกแห่งความทรงจำ และบทเรียนสุดท้ายคือการยอมรับว่า เขาไม่เคยรอดพ้นจากความโดดเดี่ยวตั้งแต่เด็ก เสียงกริ่งเลิกเรียนดังขึ้น แต่สำหรับเขามันคือจุดจบ